ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะแชร์ข่าว
สวัสดีทุกคนค่ะ ล่าสุดทางด้านมาซาทาดาอิชิได้กล่าวว่า ประเมินจากเกมแรก เราแพ้มาด้วยสกอร์หนึ่งต่อสองเราไม่สามารถป้องกันพวกเขาได้ ต้องพยายามแก้ไขรายละเอียด แต่รายละเอียดในเกมแรก เราไม่ได้มีข้อผิดพลาดแบบเลวร้าย เราจะพยายามแก้ไขให้มันดีขึ้น เพื่อให้พร้อมที่สุดสำหรับเกมกับเวียดนาม ในวันพรุ่งนี้ มาซาทาดาอิชิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย เผยในงานแถลงข่าวก่อนศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศนัดสอง โดยมองว่าทีมไม่ได้มีข้อผิดพลาดที่มากจนเกินไป แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ จะพยายามแก้ไขให้ดีขึ้น ทัพช้างศึกต้องเดินทางไปมาแทบทุกสามวัน เพื่อลงเล่นสลับเกมเหย้าเกมเยือน และเป็นทีมที่เดินทางมากสุดในทัวร์นาเมนต์ แต่อิชิมองว่าทีมไม่ได้เสียเปรียบอะไร และพยายามมองไปเกมต่อเกม ผมไม่ได้คิดว่าเราเสียเปรียบอะไรทีมอื่นเลยในทัวร์นาเมนต์นี้ สำหรับแท็กติกการจัดตัวผู้เล่นพยายามดูเกมต่อเกม และมองภาพรวมมากกว่าส่วนว่าจะใช้ใครในวันแข่ง ผมไม่สามารถบอกได้ ผมพยายามเตรียมแผนทุกอย่างให้พร้อมที่สุด และระวังแผนไปจนถึงช่วงการดวลจุดโทษด้วย หลังลงเล่นต่อเนื่องติดต่อกันร่วมเดือน ทำให้มีนักเตะหลายรายได้รับอาการบาดเจ็บ ซึ่งอิชิเผยว่าต้องรออัปเดตอาการของแต่ละคนอีกครั้งสำหรับอาการบาดเจ็บของอัครพงษ์พุ่มวิเศษ ตอนนี้รายละเอียดยังมาไม่ถึงตัวโค้ช ไม่ว่าจะเป็นเจนิวพีระดล ชำรัศมีหรือเตอร์วีระเทพ ป้อมพันธ์ พวกเขาคือตัวหลักและแกนกลาง ทำให้เกมรัดกุม การบาดเจ็บของเจส่งผลกระทบต่อทีมพอสมควร ในทัวร์นาเมนต์นี้ เป้าหมายของเราคือการเรียกนักเตะใหม่ และเปลี่ยนเจเนเรชันหลังจบทัวร์นาเมนต์ ต้องไปตามดูเกมของนักฟุตบอลหลังจากนี้ และจะมีการตัดสินใจอีกครั้งว่าจะมีนักเตะมากแค่ไหน เพื่อให้พร้อมสำหรับรอบคัดเลือกเอเชียนคัพ แต่ถามตอนนี้ว่าใครจะได้ไป ยังไม่สามารถตอบตรงนี้ได้ครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอล ชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศ ของทีมชาติไทยในวันนี้ นัดสองไทย พบ เวียดนาม วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกานะ สนามราชมังคลากีฬาสถาน ถ่ายทอด สดผ่านทาง ไทยรัฐทีวี AIS Play YouTube BG Sport ไทยรัฐทีวี Original Facebook นก พลัส และ True Sport สอง ช่อง หกร้อยหกสิบเจ็ด ลิ้งก์ชมถ่ายทอดสดอยู่ใต้คลิปนะคะ